อะอะไรนะ
คุณรันติดกันเทศหน่อยหัวใจส้มก็ดี ติดกันเทศหน่อย สมติชา
แปลว่าอะไรอ่ะ
อ้าวก็แสดงธรรมไงหนึ่ง
อ๋อ ได้กุหลาบหนึ่งดอก
นี่เวทิกาเศรษฐีนะกันเทศ
ฟังตลอดขอบคุณค่ะ
สมติชามา
อาจารย์ก็อ่านไม่ค่อยคล่อง
เตวะพยติธรรมา จะมหา
ส่งกุหลาบแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
มิเต
โอ้ยมีกำลังใจอ่านนะ
นะโมพุทธายะ
มีอยู่คนเดียวก็ยังดี
สาม
<laughs> นะ
สาม
ดูดวงต่อมา ดูดวงกันค่ะ เดี๋ยวดูให้ อยากดูกี่ข้อว่ามา ดูทีละข้อนะคะ
ต่อหนึ่งหัวใจส้ม
ดูทีละข้อเขาให้กุหลาบมาอาจารย์ท็อป
อืมงั้นแล้วแต่
ต่อใจส้มอาจารย์ท็อปบอก ให้อะไรก็ได้ค่ะ หนึ่งเหรียญก็พอไม่โลภ
เอาเอาไอศครีมก็ดี
อ่าคนอาจารย์ท็อปบอกไอศครีมก็ดี
เออไอศครีมไง
นี่ถ้าเป็นชีวิตจริงนะไอศครีมก็กินไม่ได้อยู่ดี <laughs> กุหลาบก็ดมเอา
เมื่อวานเมื่อวานอาจารย์เขาได้ไอศครีมมาเพียบเลย สวัสดีครับ
เมื่อวานอาจารย์ทำได้ไอศครีม ไอศครีมที่มันหนึ่งเหรียญป่ะ เดี๋ยวดูดิ เอาอยู่ตรงไหนดูตรงไหนอ่ะ คุณรันถามไหมคะ ใครจะถามถามได้นะคะ ดวงนะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา ส่งของขวัญก่อนนะคะ แล้วถามมาได้เลย รันจะเริ่มผลิตอาหารเสริมได้เลยไหมคะ อ่าไพ่เหมือนไพ่ได้ไพ่ปรึกษานะคะ เหมือนต้องมีที่ปรึกษาที่ดี ต้องต้องปรึกษาคนก่อนนะไม่รู้ใคร แต่ว่าเหมือนเป็นผู้ใหญ่อุปถัมภ์